อย่างเมื่อวานนี้ครับพรรคภูมิใจไทย หนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลนะถือว่าเป็นพรรครองอันดับหนึ่งนะ ภูมิใจไทยเมื่อวานนี้แถลงจุดยืนฮะหลังการประชุมกรรมการบริหารพรรค นี่ฮะ มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สมาชิกพรรค แถลงโดยคณะกรรมการบริหารชุด คนรุ่นใหม่เลยนะ
ค่ะ
เลขาธิการพรรคนายชัยชนกชิดชอบ นะแล้วก็กรรมการบริหารพรรคนะนี่จะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะ
ค่ะ อืม
แถลงข่าวร่วมกันนะ6 นโยบายหลักที่พรรคภูมิใจไทย เสนอให้พรรคเพื่อไทยบรรจุเป็นนโยบายรัฐบาลนะ
ค่ะ
1. จัดระเบียบสังคม บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัยนะป้องกันเยาวชนให้พ้นจากกระบวนการค้ายาเสพติดควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงการพนันผิดกฎหมาย ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงและการพนันให้ทันสมัย
อืม
คำนึงถึงประโยชน์ของรัฐประชาชนเป็นสำคัญบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีนโยบายชัดเจนเรื่องจัดระเบียบสังคม
ค่ะ
อันนี้ไปจับบอลจับผับนะที่มียาเสพติดนะที่ทำผิดกฎหมายสถานบันเทิงปิดไปหลายที่
ค่ะ
นะอันนี้คือทำมาตั้งแต่เป็นมท.1ในรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม
แล้วในรัฐบาลชุดใหม่นะภูมิใจไทยก็น่าจะกระทรวงเดิมก็เสนอเป็นนโยบายไปด้วยจัดระเบียบสังคม
ค่ะ ค่ะก็เดิ
อันนี้ชัดเจนนะฮะ
นหน้าต่อนะคะ
เดินหน้าต่อ
ใช่
แล้วสอง
กระจายอำนาจการเงินการคลังสู่ท้องถิ่นเพิ่มขึ้นค่ะโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมตัดสินใจนำส่งภาษีรายได้ให้กับท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมนะคะและ3ค่ะจัดการศึกษาเท่าเทียมทุกระดับชั้นโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมการเรียนการสอนการสอบวัดผลค่ะพัฒนาคุณภาพ
ครับ
ยกระดับมาตรฐานการศึกษาด้วย
คือเรื่องที่สองในเรื่องของการกระจายเงินกะคลังสู่ท้องถิ่นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ นำส่งภาษีรายได้ให้ท้องถิ่น ให้ท้องถิ่นมีอำนาจเงิน
อืม
ในการพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วก็สร้างมีการมีส่วนร่วม ก็มหาดไทยตอนนี้ก็ดูแลท้องถิ่นอยู่
อืม
นะแล้วก็จะเห็นการลงพื้นที่นะการทำเอาท้องถิ่น
ค่ะ
นะการประปาคุณต้องทำน้ำประปาให้กินได้
อา
จะได้ลดต้นทุนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มท.1ขับเคลื่อนอยู่
ค่ะ
ในขณะนี้ตั้งแต่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะเอาเดี๋ยวลองไปฟังฮะว่า เลขาธิการพรรคคุณชัยชนกเนี่ยแถลงทั้ง6มาตรการเนี่ย6นโยบายเนี่ยปมสำคัญสำคัญที่ขีดเส้นใต้มีอะไรบ้าง
นโยบาย 6 นโยบายที่ได้ข้อสรุปเป็นมติพรรคในวันนี้ก็จะมีดังนี้นะครับก็ 1 จัดระเบียบสังคมนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุ ให้ประชาชนดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัย ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงและการพนัน ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงประโยชน์ของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญนะครับ ของนโยบายที่2ครับกระจายอำนาจการเงินการคลังสู่ท้องถิ่น เพิ่มขึ้น โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมตัดสินใจนำส่งภาษีรายได้ให้แก่ท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมพัฒนาท้องถิ่นและการดูแลชุมชนของประชาชน 3 ครับจัดการศึกษาเท่าเทียมทุกระดับชั้นโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาสนับสนุนข้อที่4เป็นการขยายพื้นที่และพัฒนาระบบประปาและน้ำสะอาดดื่มได้ที่มีมาตรฐานสุขอนามัยนโยบายที่5ครับสนับสนุนให้ประชาชนมีระบบโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนและมีรายได้จากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าผลิตเกินกว่าความต้องการใช้ในครัวเรือนคืนให้รัฐข้อสุดท้ายครับเป็นการส่งเสริม การวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะครับรวมถึงกัญชาเพื่อการแพทย์สุขภาพสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจและควบคุมผลการกระทบทางสังคมโดยการตราเป็นพระราชบัญญัติครับและมีมาตราบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่นะครับแต่เรายังอยากจะผลักดันให้มากกว่านี้ให้ไปถึงฝั่งตามความพร้อมความเหมาะสมและความเข้าใจของสังคมนโยบาย6
อันนี้คือเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยฮะนายชัยชนกชิดชอบนะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยอย่างบางเรื่องฮะอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เรื่องระบบน้ำประปาน้ำดื่มสะอาดนะ ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยที่ไปขับเคลื่อนเรื่องน้ำประปา นี่ครับ อยากเห็นการเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดดื่มได้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องกรองไม่ต้องเอาน้ำไปต้มเสียค่าพลังงานไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม ทำให้ต้นทุนในการดำเนินชีวิตของประชาชนน้อยลง
อืม
แล้วก็เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดและดื่มได้ นะครับ เพื่อเป็นการลด ภาระค่าใช้จ่าย เราไม่สามารถจะไปบอกว่า อยู่ดีๆน้ำคิวละ8 บาทนะ ลด
แล้วก็เรื่องการจัดการกับยาเสพติดไง
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุม
อืม
นะเรื่องการ ส่งยาเข้ามาในประเทศเพราะแหล่งผลิตมันอยู่นอกประเทศ
ค่ะ
นะถ้าถูกจับต้องคิดนะลูกหลานจะไปอยู่ยังไงโดนแน่ใช่ไหม
อืม
รวมไปถึงเรื่องของกัญชา
ค่ะ
นะแล้วกัญชาเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าไม่ใช่ชัยชนะของพรรคภูมิใจไทยนะเป็นชัยชนะของประชาชนต่างหาก
ค่ะ
เพราะจะได้เข้าถึงการรักษาด้วยกัญชานะแล้วก็มีเรื่องของการศึกษาใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะการเอาเทคโนโลยีเข้ามานะสนับสนุนพัฒนา
พัฒนาคุณภาพ
เราก็เห็นทั้งกระทรวง ศึกษาธิการแล้วก็กระทรวงอว
อืม ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการก็คุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ กระทรวงอว
คุณสุภมาศ
ดร.สุภมาศอิสระภักดี
ค่ะ
ก็จะได้เห็นการเอางานศึกษาวิจัยมาขับเคลื่อนโดยตลอด
ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็เดินหน้าต่อ
ค่ะ
นะคือแม้กระทั่งน้ำท่วมนะกระทรวงอวเนี่ยก็มีศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวแล้วก็จะมีรายงานสถานการณ์แบบนี้ทุกวันนะ
ค่ะ
มีชุดข้อมูลนะ
24 ชั่วโมง
ฝนย้อนหลัง24ชั่วโมงปริมาณน้ำในแม่น้ำเป็นยังไงนะ
ค่ะ
นี่ครับคือเป็นไปตามนโยบายที่กระทรวงอวเนี่ยได้มีการแถลงเอาไว้ นะแล้วก็มีไทยวอเตอร์นะรู้น้ำรู้อากาศรู้ทันภัยพิบัติ
อืม ค่ะ
เนี่ย ก็ได้มีการสนับสนุนชุดข้อมูลเหล่านี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทย6รัฐมนตรีนะก็น่าจะอยู่ที่เดิมแล้วนโยบายเหล่านี้ก็จะถูกเสนอให้พรรคเพื่อไทยให้พิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
ค่ะ